อืมหอม หอ สวัสดีครับทุกคนเมนูในวันนี้นะครับก็ขอนำเสนอ แฮมเบอร์เกอร์ไก่ย่างเกาหลี นี่คือน้ำมันก็เยิ้มออกมาละแล้วก็จะมีเฟรนช์ฟรายนะครับนี่ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายชีสนะ แล้วอีกอย่างนะครับทุกคนอันนี้ผมแปลกใจมากไม่รู้คืออะไร เนี่ย ขอชิมก่อนนะ เหมือน มันหอมหัวใหญ่แล้วก็เอามาดองเพราะว่ามันเปรี้ยวๆนะเอาละครับทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วไปดูกันเลยนี่นะชิมกันชีส อืมหอม นี่ต้อง ต้องกินคู่กับอะไร อร่อยอร่อย เอาแบบ เปรี้ยวๆใหญ่มาก หอ อืม ซอสเขาดีมากทุกคน ชอบ อืม ปกติเนี่ยผมกินแฮมเบอร์เกอร์นะมันจะแบบแห้งๆนะครับแต่วันนี้เนี่ยมันแบบไหลลงคอเลยนะ ใหญ่นะครับ หรือว่าเขากินแก้เลี่ยนก็ไม่รู้นะ อืม ซอสแบบทะลักออกมาเลยอะ ดูไก่ ไก่นั้นแบบหนามาก อืม อืม มีชีสด้วย ผมว่าเนี่ยเป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่อร่อยมากเฮ้ยซอสกินซอสกินซอส อืม หอมอะ กัดไม่ได้แล้วมันไหลนะ อืมนี่นะ อืม อ้าว ตอนนี้นิ้วก็อาจจะเลอะนิดนึงนะครับทุกคน หอมหอม มีหนังไก่ด้วยเนี่ยถ้าเกิดผมกินหนังไก่นะทุกคน มันจะมีกลิ่นคาวนะครับแต่นี่ไม่มีเลยนะ น่าจะแบบโดนกลบด้วยซอส อืม อืม อันเล็กแค่นี้แต่แบบรสชาติสุดยอดมาก แปลกดีไม่เคยกิน เอาละครับทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ